ครับ
ค่ะ
ส่วนใครที่ติดตามละครเรื่องรักนี้หัวใจมีครีบนะครับก็คงจะคิดถึงละครเรื่องนี้นะครับภาคต่อก็กำลังจะมาแล้วนะครับก็เป็นละครชื่อว่าครีบนี้หัวใจมีเธอครับทางด้านผู้จัดนะครับหนุ่มกฤษพี่หนุ่มกฤษนะครับแล้วก็ผู้กำกับพี่ออสบัณฑิตก็เดินหน้า fitting ชุดเสื้อผ้านะครับเป็นเวอร์ชั่นตอนเป็นมนุษย์นะครับนอกจากมีทีมนักแสดงทีมเก่าแล้วก็ยังมีนักแสดงทีมใหม่นะครับมาร่วมสมทบด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
เดินหน้าสานต่อความสนุกมาถึงภาค สอง แล้วสำหรับละครครีบนี้หัวใจมีเธอ ภาคต่อของละครรักนี้หัวใจมีครีบ ที่ค่ายเมกะเคโดยผู้จัดพี่หนุ่มกฤษและผู้กำกับพี่ออสบัณฑิตทองดี เคยกระชากเรตติ้งไว้สูงลิ่ว มาภาคนี้ก็เริ่ม fitting ลองเสื้อผ้าที่มนุษย์ใช้สวมใส่กันในเรื่องกันแล้ว โดยนักแสดงชุดเก่ายังคงอยู่กันพร้อมหน้าทั้งนางเงือกมีนานุชมิวลักนารา ชนนทีป๊อปถากูล และนักแสดงคนอื่นๆทั้งแหม่มวิชุดา วุฒิสุรินทร์เสริมทัพด้วยตัวละครใหม่นางเอกภาคพื้นดินเอสเธอร์สุปรีลีลา และ the แก๊งนักแสดงเด็กที่ผู้กำกับต้องทำงานหนักจับปูใส่กระด้ง ทั้งน้องฝ้ายพัฒนนท์เงือกตัวน้อย ร่วมด้วยผองเพื่อนแสนซนอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมี สอง ตัวแม่เข็มรุจิลาและกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ที่ tag team กันมาจัดเต็มทั้งหน้าและผม เตรียมมาไล่ล่านางเงือกไปทำเครื่องประดับ ให้เรื่องราวในครีบนี้หัวใจมีเธอสนุกสนานมากยิ่งขึ้นครับ
คือปัญหาคือเรื่องเนี้ย ผมมีแฟนสองคนนี่ ไม่ใช่ คือคนเนี้ยครับจากภาคที่แล้วเราแยกทางกันเนาะ
ใช่ค่ะ
โดยที่ยังรักกันอยู่ แล้วโดยเวลาผ่านไปเนี่ย
ค่ะ เขาก็ไปมีคนใหม่ค่ะ
รับบทเป็นวารินค่ะก็สาวแบบมองโลกในแง่สวยคิดบวกเป็นสาวแบบเอ้ย working woman อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับใครนะคะที่เป็นแฟนคลับนะคะในภาคแรกรักนี้หัวใจมีครีบนะคะก็มีภาคสองแล้วนะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะรับรองว่าเนื้อหาสนุกกว่าภาคแรกแน่นอนค่ะยังไงก็ติดตามกันด้วยค่ะครีบนี้หัวใจมีเธอค่ะ
เรื่องนี้เข็มเป็นเลอลักษณ์นะคะ เป็นเจ้าของเอ่อบริษัทเครื่องสำอาง แล้วก็แล้วก็พอรู้ว่าแบบเออบ้านเรามีนางเงือกอะไรอย่างเงี้ยก็อยากได้แบบเกล็ดนางเงือกมาทำกระเป๋ามาทำแบบอยากได้หัวใจเงือกมาทำเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยก็ตามล่าสุดฤทธิ์
หนูเล่นเป็นเลขาของพี่เข็มชื่อคอลลี่ฝากคอลลี่นะคะ
เออ เละเดี๋ยวนะ
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
อือหือ
ฝากคู่ของเราด้วยนะคะ
เอาพวงมาลัยเลยปะล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครีบนี้หัวใจมีเธอจะเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำกันคิวแรกวันนี้ ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดระยอง แฟนๆช่อง สาม รอติดตามชมกันได้ครับ